สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับก็เนื้อหาในวันนี้ครับก็เป็นเกี่ยวกับการ์ดครับโอเคเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์การ์ดทอง4ดาวทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมารีวิวค่อยๆทีละใบครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปครับว่าวันนี้ของเราเป็นการ์ดใบไหนนะฮะ โอเคครับการ์ดของเราวันนี้ก็คือปีศาจทองคำครับอันนี้ผมทำสีดาวมาเรียบร้อยนะครับโดยการ์ดใบนี้ก็คือเป็นการ์ดเพิ่มพลังงานสายฟ้าสำหรับคนที่เติมเยอะก็แรกๆก็น่าจะมีโอกาสได้การ์ดนี้กันนะฮะเพราะว่าการ์ดใบนี้จริงๆเริ่มต้นเกมก็พอไปได้ครับมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันสามารถสร้างความเสียหายได้ถึง 30,000 แล้วก็บวกอีก 1,500% นะครับ ก็ถ้าแรกๆมาก็คือถ้ามีการ์ดเนี่ยก็สามารถดันไปถึงด่าน100ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ก็โดยอันเนี้ยพอถึงเข้าเกมมาปุ๊บแบบเวลาต่อสู้ปุ๊บทุก8วิครับมันจะผ่าสายฟ้าลงพื้นนะโดน monster นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยสำหรับคนที่ เป็นฮีโร่ที่เหมาะที่มันมี skill สายฟ้านะผมจะเอามารีวิวให้นะก็มันจะทำให้ damage สายฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 2,000% นะ โดยอันนี้พอ2ดาวปุ๊บมันจะมีสถานะบ้าคลั่งของสายฟ้าครับ หลังจาก1วิที่เราปล่อยสถานะปล่อย skill ของเรานั่นแหละมันจะทำให้ตัวเองติดสถานะบ้าคลั่งแล้วมันจะทำให้ปล่อยสายฟ้าเพิ่มเติมความเสียหายเพิ่มขึ้นสายฟ้าถึง350% นะฮะแล้วก็ โบนัสความเสียหายของตัวเองที่มันมีธาตุสายฟ้าเนี่ยบวก500% นะ ช่วงเวลา trigger สั้นที่สุดก็คือ 0.2 วินะก็คือทำให้แบบมีโอกาสยิงติดสายฟ้ารัวขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วน3ดาวครับในสภาวะที่เราติดอยู่ crazy หรือเนี่ยที่มันติดฟ้าร้องอยู่เนี่ยของเราบ้าคลั่งของเราเนี่ย ในการใช้สายฟ้าแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้ skill หลักของเราเนี่ยลด cooldown ลงด้วยนะก็คือยิ่งเราใช้ skill ที่มัน cooldown เร็วๆแล้วก็ อันเนี้ยในการใช้ยิงเนี่ยทำให้ cooldown ลดลงเร็วมากนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะ โดยการ์ดใบนี้คือยิ่งอันเนี้ยมันมีโอกาสทับซ้อนด้วยทำให้แบบว่าลด cooldown ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเวลาเราใช้ยิงไปเนี่ยมันจะทำให้ศัตรู ลดต้านทานสายฟ้าลงอีก 15% ด้วยทำให้โดนสายฟ้าแรงขึ้น แล้วก็อันเนี้ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติดใบอีก4วินะครับแล้วก็ระยะเวลาของ frenzy เนี่ยคือระยะบ้าคลั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1.5 วิปกติมันแค่1วิใช่ไหมก็เป็นประมาณ 2.5 วินะฮะ หรืออาจจะ 1.5 วิก็ได้ผมไม่แน่ใจนะต้องลองดูนะส่วน4ดาวนะก็คือในสถานะฟ้าร้องหรือฟ้าแลบเนี่ย อาจจะเพิ่มสายฟ้าอีก 65% ทำให้สายฟ้าเรายิงแรงขึ้นอีกนะฮะ แล้วก็อันเนี้ย ระยะเวลาในการเรียกสายฟ้าก็ลดลงอีก 0.15 วิครับทำให้เรามีโอกาส ฟ้าผ่าได้บ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการเล่นการ์ดใบนี้ครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคครับตัวแรกที่ผมเอามาใช้ครับก็จะเป็นตัวธนู5ดอกครับถามว่าทำไมถึงต้องใช้การ์ดนี้ครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยการ์ดที่มันบอกคือแบบว่าตัวไหนที่มี skill cooldown เร็วๆหรือว่าในการทำ damage หลายๆครั้งเนี่ยมันจะทำให้ skill สายฟ้ามันออกเร็วขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู skill ครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยคือมันใช้ skill บ่อยมันเนี่ยมันจะติดนะสถานะสายฟ้าเวลาอยู่บนหัวเนี่ยคือไอ้ตรงเนี้ยเวลาเราติดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สายฟ้ามันแรงขึ้นเห็นไหมเนี่ยโดนค่อนข้างแรงนะเพราะโดย skill ของตัวเนี้ยพอมัน5ดาวปุ๊บอ่ะมันจะมีในการ up เป็นธาตุสายฟ้าอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย แล้วมันยิงตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างเหมาะกับนี้แล้วคือยิ่งยิงเร็วด้วยบ่อยๆปุ๊บอ่ะมันจะทำให้ cooldown ตรงเนี้ยลดลงนะทำให้แบบว่ายิ่ง trigger มากเท่าไหร่ก็ทำให้ cooldown ในการใช้ skill ลดลงเรื่อยๆนะฮะ ก็ค่อนข้างดีครับตัวนี้นะฮะ โอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัว mage ตัวนี้ครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยตัวไหนที่มัน skill รัวๆมันจะใช้การ์ดสายฟ้าได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็โดยตัวเนี้ยก็ cooldown ก็เร็วเหมือนกันครับเนี่ยและตัวเนี้ยจะเห็นได้เลยว่ามันมีโอกาสสุ่มยิงไอ้เนี่ยไอ้ลูกบอลไฟเนี่ยปกติมันยิงประมาณ6ลูกใช่ไหมสูงสุดได้ถึง9ลูกนะประมาณเนี้ยก็คือมันยิงรัวประมาณ9ลูกมันมากกว่าไอ้ตัวธนูอีกเพราะธนูมันยิงแค่5ใช่ไหมอันนี้มันจะยิงรัวกว่ามันจะทำให้ ยิง damage สายฟ้าได้รัวกว่านะโอเคเดี๋ยวไปลองดู skill กันนะฮะ นี่นะครับเนี่ย ปุ๊บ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 แล้วมันคีทุกดอกด้วยเพราะว่าผมอัพเป็นเน้นสายคีนะเนี่ย ก็คือจะยิงตีเร็วด้วยแล้วก็ใช้ skill รัวด้วยปับปับปับเห็นไหม สายฟ้ามันเป็นชุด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 แล้วมันก็แรงด้วยครับเนี่ย ก็จะเหมาะกับการ์ดสายฟ้านี่นะครับ นะเนี่ยถ้าใครชอบแบบยิงรัวๆเงี้ยแบบปืนกลเนี้ยก็จัดได้นะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะถ้าเหมาะกับการ์ดสายฟ้าตัวนี้นะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัวดาบปั่นนะครับโดยตัวเนี้ยมันมี skill ของสายฟ้าอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเราถึง4ดาวปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยพอสาย2เนี่ยคือแบบว่าสามารถสร้างความเสียหายสายฟ้าได้ 85% ต่อวินาทีนะครับมอบคูณ8ครับโดยตัวเนี้ยจริงๆมันคือมันจะปั่นไอ้ skill ปั่นเนี่ยสายอารมณ์กดเนี่ยมันจะปั่นประมาณเท่าไหร่3ครั้งใช่ไหม แต่เนี้ยพอมันปั่น3ครั้งมันก็ดีเพราะว่ายิ่งอันเนี้ยพอตรงเนี้ย5ดาวเนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยมีโอกาส 40% ที่มันจะทำให้มันปั่นเองด้วยก็คือยิ่งเราตีธรรมดาก็จะออก skill ด้วยไอตัว monster ที่มันยิง skill ประมาณเนี้ยหรือว่าฮีโร่ที่ยิงประมาณเนี้ยมันจะทำให้แบบว่ามีโอกาสใช้ skill สายฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวลองดู skill ครับเนี่ยครับเห็นไหมพอปั่นปุ๊บสายฟ้ามันจะลงตัวไอตัวละครหรือว่าสัตว์เลี้ยงรัวๆเลยครับ ก็คือไอพวกเนี้ยเวลามันโดนเนี่ย damage เนี่ยเห็นไหมตีธรรมดามันก็จะติดปั่นด้วยพอมันติดปั่นทีนึงปุ๊บสายฟ้ามันก็จะลงทีนึงอันเนี้ย มันก็จะสามารถทำให้นะยิงปุ๊บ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 สายฟ้ามันก็จะลงมาบ่อยขึ้นนะครับ เห็นไหมถ้าเราปั่นหรือตีไปเรื่อยๆมันก็จะสายฟ้าลงมาเรื่อยๆถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนี่ยปั่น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 แล้วก็สายฟ้าลงมาผ่าปุ่ม เนี่ย ก็สามารถใช้ทั้งแทงได้แล้วก็ทำ damage ได้ก็จะเป็นดาบปั่นนะแล้วก็จะเป็นเหมาะกับการ์ดใบนี้นะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัวธนูพัดตัวนี้นะก็ตัวธนูพัดเนี่ยมันก็ใช้ได้เพราะมันยิง3ดอกนะครับหรือว่า4ดอกเนี้ยคืออันเนี้ยเนี่ยว่าไอพอ3ดาวครับเนี่ยมีการโจมตีปกติ 33% ที่จะเรียกใช้ skill ด้วยนะครับก็คือถ้าเรา ยิ่งตีเร็วแล้วก็มีโอกาสทำให้ skill มันออกเร็วครับเนี่ยต่อให้เราไม่ใช้ skill มันก็มีโอกาสยิงสายฟ้าออกไปได้นะฮะแค่พอมันติด skill ปุ๊บเดี๋ยวลองดูนะฮะ เนี่ยมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ถ้าเราเกิดยิง skill เนี่ยปับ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 เนี่ยมันก็จะติดสายฟ้าประมาณ3ทีนะก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้การ์ดสายฟ้าได้ดีกว่าคือแบบว่าบางทีมันบางตัวมันเอาไปใส่แล้วมันไม่เกิดผลมันก็ไม่สามารถ เขาเรียกอะไรดึงประสิทธิภาพของการ์ดใบนั้นออกมาได้นะฮะก็ต้องเลือกการ์ดให้พอดีกับตัวละครนะครับเนี่ยถึงจะใช้ได้ครับเนี่ยปับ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 เนี่ยมันก็ทำ damage สายฟ้าได้เหมือนกันครับเนี่ยแต่ถ้าเราแบบเร่งความเร็วเนี่ยมันก็มีโอกาสติดสายฟ้าแต่ก็ยากหน่อยครับบางทีมันก็ไม่ติดบ่อยขนาดนั้นนะ เนี่ยติดสายฟ้าบ้างไม่ติดสายฟ้าบ้างมันก็เป็นการ์ดกลางเป็นตัวละครกลางๆที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้นะฮะโอเคครับ โอเคครับ วันนี้ก็เนื้อหาน่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยครับ หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถกด Super Chat ใต้คลิปได้หรือว่า donate ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสมัครเป็นสมาชิกครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะฮะก็จะได้เข้า the gang ของลุงหมีครับ จะได้ตาโลโก้เป็นหมีเวลาเข้า live stream นะครับ ทุกวันศุกร์นะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ